สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาวมิลานนะครับวันนี้ผมอยู่ในรถตู้นะครับ VIP นะครับถือว่าเป็นรถ ที่หรูอีกหนึ่งคันนะครับผมถือว่าคันนี้ตกแต่งสไตล์ VIP นะครับกับชุดเครื่องเสียงของ Mercury นะครับแล้วก็ตัวจอระบบ Android นะครับขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับคันนี้จะควบคุมระบบทุกอย่างเนี่ยผ่านตัวแท็บเล็ตทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับตรงนี้คือจอ Android 10 นิ้วนะครับ อันนี้คือการปรับเบาะต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นทีวีนะครับทีวีตัวจอใหญ่ตรงฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ฮะทีวีจอใหญ่นะครับตรงนี้ผมจะปรับขึ้นลงเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมจะปรับขึ้นลงด้วยตัวแท็บเล็ตตรงนี้ทั้งหมดเห็นไหมครับ อันนี้ก็เห็นด้านหน้าคนขับเห็นไหมครับ คือทุกอย่างของรถคันนี้ครับจะถูก ควบคุมนะครับด้วย แท็บเล็ตทั้งหมด แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลำโพงเนี่ยเป็น Mercury นะครับตัว ท็อปสุดเลยนะครับเป็น Crystal Series แล้วก็จะมี Mid Range นะครับเป็น3ทางนะครับ รวมถึงเบาะทุกอย่างนะฮะคันนี้จะถูกควบคุมด้วยการปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูเบาะตรงส่วนนี้นะครับ นี่ฮะเบาะทุกอย่างนะครับ รวมถึงตรง shelf ตรงนี้นะครับก็จะปรับ ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำหรือว่าโน้ตบุ๊กในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับเราจะเก็บนะครับก็สั่งนะครับที่ตัวแท็บเล็ต
โอ้ ไฮเทคมากๆนะคะ
หรูหราเลยนะหรูหราเลยนะครับแล้วก็เบาะไม่ว่าจะเป็นการปรับเก้าอี้นั่งนะฮะซ้ายขวาเนี่ยครับ
ใช่
เอาของน้องของน้องเขา
สามารถที่จะปรับ ของน้องของน้องของน้องแล้วของน้องเขา
อ่านทำขาตรง
อันนี้ตัวที่หนูนั่งใช่ไหม
มีอะไรขยับยังนะ
ตรงขาค่ะด้านล่าง ด้านล่างเห็นไหมตรงนี้ขยับ
เอาตรงไหน อ่าโอเคไหน
นี่
มีแผ่นรองขายื่นมาแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะด้านล่าง
ใช่
เนี่ยครับ
เป็นแผ่นรองขา
แล้วก็มีของพนักพิงนะฮะ ขยับเข้าขยับออกเห็นไหมฮะ
อันนี้เบาะเลื่อน
เบาะ
เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ใช่ไหม
ฮะใช่ฮะเห็นไหมฮะ
เลื่อนถอยหลังและเลื่อนมาข้างหน้า
อันนี้คือปรับมาข้างหน้าอันนี้คือปรับมาข้างหลัง
โอเค ปรับเอน
อ
อย่างนี้
นอน่
า
เลยนะครับก็คือ
ได้โห
จะหรูหรามากๆก็คือสั่งงานผ่านตรงนี้นะฮะคือเบาะทุกอย่างเนี่ยก็คือจะสั่งผ่านตรงนี้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าสะดวกสบายมาก
นะครับ ใช่นะครับรวมถึงการเปิดปิดไฟในรถ
ค่ะ
คันนี้นะครับก็จะถูกสั่งงานเห็นไหมดูไฟตรงเชลฟ์เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ
ขออีกที่
เห็นไหมครับก็คือ
ไหนไหนกดพร้อมๆกัน
แท็บเล็ตครับ
อาโอเค
ใส่เพ่ดานนะครับ แสงต่างๆนะครับก็จะถูกปรับแต่งผ่านตัวแท็บเล็ตตัวนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ เล่นแอปพลิเคชันนะครับก็คือ
หน้าจออยู่นี่
ความไฮเทคของมันนะฮะก็คือหน้าจอที่เป็น Android 10 นิ้วตัวนี้ นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะไปออกที่จอใหญ่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆให้เล่นเยอะแยะเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่ฮะก็คือ
ตัวนี้คือมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่ครับผมคือเราสามารถที่จะเล่น YouTube นะครับ
ค่ะ
นะฮะไปออกที่หน้าจอได้เลย ลองดูก็ได้ครับ เวิร์กมาก
ใช่เราแบบสามารถดูแบบจอใหญ่ได้เลย
ใช่ครับผม
ภาพคมชัดมากนะคะ
นี่เจ๋งเลยนะครับ
โหรถเมล์ละ
หรูหราดูถ่ายเพดานให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงนะเพดานรถคันนี้ นี่ฮะ
สวยมาก
สวยมากๆครับคันนี้
คือภายในแบบว่าสวยแล้วก็แบบดูหรูหรามาก
ใช่ครับผม
อยากได้สักคัน
เห็นไหมฮะ
อยากได้เลยอ่ะ
เอารถมาทำได้เลยนะครับ
เนี่ย
นี่เหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยนะ
ใช่แล้วมันแบบดูแบบคือมันดูสะดวกสบายอ่ะมันดูแบบ เหมือนอยู่ในบ้านอ่ะมันไม่เหมือนกับแบบคือไม่เหมือนอยู่ในรถเลยนะคะ
นะ ใช่ครับ
บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ย
ห้องแขกที่บ้านนะมีครบมีตู้เย็นด้วยมีตู้เย็นด้วย
ดูแบบสบายๆชิลๆใช่
อ่าฮะ
มีตู้เย็น
ตู้เย็นนะครับนี่เห็นไหมฮะ
โอ้
จะมีตู้เย็นด้วยนะครับในรถนะเห็นไหมฮะ
มีเครื่องดื่มด้วย
นี่มีที่เก็บจานเห็นไหมฮะเครื่องชงกาแฟ
ไว้เอากลับบ้านดิ
กาแฟได้
นะครับแล้วก็มีโต๊ะตรงฝั่งนู้นนะครับนั่งได้อีกหลายท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ เห็นไหมครับแล้วก็มีฝั่งนี้ นะครับ
สามารถเก็บของได้
เก็บของได้อีกนะครับมีขวดแชมเปญนะอันนี้ก็มีที่วางแก้วอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับมีครบหมด
แก้วไว้โชว์
นะครับ
เหมาะกับการลักพาตัวมากเลยเนี่ย
นะอย่างนั้นเลยนะ
มีผ้าม่าน
อ่าฮะ ผ้าม่านตรงนี้ครับผ้าม่านปรับขึ้นปรับลงได้นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะ พับลงมานะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โห
พับเบาะลงมาได้อีกนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยมีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ฮะสามารถที่จะเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับชาร์จมือถือได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ นะฮะ on off ทุกอย่างนะครับ สั่งงานได้หมดนะฮะผ่านแผงนี้หมดนะฮะตรงนี้เป็นแอมป์ Mercury นะครับ แอมป์หลอด2ตัวนะครับแล้วก็เป็น class D ขับ sub 1ตัว ถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วลำโพง sub อยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับคุณฝ้ายเห็นลำโพง sub ไหมครับ
ไม่เห็นนะคุณตั้ม
อ่าฮะดูด้านล่างเลยครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือในส่วนของลำโพง sub นะครับคือถูกออกแบบและติดตั้งถือว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ work มากๆนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเล่นหนังแบบ Full HD ได้นะครับออกในตัวจอนะครับ
ค่ะ
เพียงแค่มีแอปพลิเคชันนะฮะหรือว่าเนี่ยฮะ
ก็คือตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แบบเหมือน่สมาร์ทโฟนเลย
ใช ใช่ครับผม
เล่นไลน์เข้า Facebook
ได้หมด
ได้หมด เลยโอ้โหแบบไฮเทคมาก
สามารถเหมือนว่า ทำงานในรถได้เลยนะครับรถคันนี้ถือว่าครบมากๆนะครับ
สุดยอดจริง
เหมือนแบบว่าเรานั่งเล่นเรานั่งทำงานในโน้ตบุ๊กแต่ว่าข้างบนอ่ะเป็นจอหุ้นก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ป่ะสมมตินักธุรกิจเขาจะทำงานประมาณนี้กันทางมาในโน้ตบุ๊กข้างบนก็เป็นจอหุ้นไป
ใช่ อ่า
เผลอหน้าก็ขึ้นมามองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม work มากๆฮะ นะครับทุกอย่างสัมผัสหมดนะครับ ผ่านการ touch screen ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะมีความคมชัด
เรียกได้ว่าใช้แค่แบบหนึ่งปลายนิ้วสัมผัส
ใช่
ควบคุมทุกอย่างในรถคันนี้เลย
ถูกต้องครับ
โอ้
ครบมากๆเลยนะฮะ
แบบ ไฮเทคมาก
เห็นไหมครับยังมีลูกเล่นอื่นๆนะครับตรงส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังวิทยุออนไลน์นะครับเห็นไหมฮะ
สุดยอดเทคโนโลยีจริง
อันนี้คือฟังวิทยุออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ฟังIP
ๆค่ะ
Playbox ดูหนังออนไลน์ได้อีกยังมีส่วนในระบบของเช่นไมค์วัดรอบนะครับก็ของตัวนี้นะครับก็ดูขึ้นที่หน้าจอรถได้หมด
อืม ค่ะ
นะครับ work มากรวมถึงที่นำทางต่างๆนะครับ Google Map ฟังเพลงผ่าน JOOX นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่บางทีเรา อยากฟังเพลงออนไลน์อย่างเงี้ยฮะก็ฟังได้เลยเห็นไหมฮะ
เล่นเกมเล่นเกมได้ไหม
เล่นเกมได้ครับโหลดแอปได้เลย
อืม
นี่อย่างนี้ครับบางทีเราอยากฟังเพลงคุณภาพเสียงดีๆก็มาฟังที่แอปพลิเคชัน JOOX ได้
ค่ะ
เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ฟังเพลงมา สามารถเคลียร์ค่าแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ออนไลน์ Facebook ได้ครับ
หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรมทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์เห็นใคร
เสียงแบบว่า
น
ดีมากนะ
ต่อใคร
ะ
คะ
ก็มองผ่านพ้น
เป็นไงครับ
ไปกันจนหมด
ถือว่า work
น้อยใจของเราทำไมไม่มองดีๆ
นะครับ เราสามารถที่จะเปิดเพลงฟังแล้วก็ไปเล่นแอปอย่างอื่นได้อีกนะครับตรงส่วนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มผ่าน Play Store ได้เลย เห็นไหมฮะ เข้า Play Store มาดาวน์โหลดได้นะครับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยฮะ ดาวน์โหลดเกมมาเล่นได้นะครับนะฮะทุกอย่างมันควบคุมผ่านตัวนี้ทั้งหมด นะครับ
รบกวนดูกลับหัวหน่อยนะคะ
ฮะ เห็นไหมครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโหลดแอปมาติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็เล่นออกจอใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ให้ความสะดวกสบายนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ งานคุณภาพนะครับรวมถึงเครื่องเสียงที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับก็ต้องที่ Mirage Audio นะครับที่เดียวเลยนะครับ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับหรือว่าติดต่อผมได้เลยครับ 081 ครับ 734 8370 ครับวันนี้ผมคุณตามแล้วก็น้อง
อุ๊บอิบค่ะ
ครับคงต้องลาคุณผู้ชมนะครับพี่ๆแฟนเพจไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ